แล้ววันนี้ทีมงานช่างสิทธิ์ ช่างไม้ ช่างบ้านไม้ทรงไทยบ้านหมี่นะครับ ก็ ยัง นะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ ปรับไม้ปรับหน้าต่าง นะครับ อันนี้ก็เป็นบานประตู สไลด์นะครับ
ไม่สไลด์โชว์อะ
นะครับ
สไลด์โชว์ได้แล้วนะ
ครับ นี่ต่อไปก็จะติดด้านบนนะครับ สวยงาม สองฝั่ง
โชว์ข้างนอกข้างนอกอย่างนี้สวย
มาเดี๋ยว
เพราะข้างในนี้ไม่ได้ใส่ตัวบางลางอีก ลงมือจับข้างนอกแบบนี้
นี่ครับ นี่ สวยงาม
เลื่อนให้มันดูแบบว่ากล้องเลย
ทั้งถ่ายทั้งเลื่อนนะครับตอนนี้ <laughs> โอเค
นี่ไง ตัดไปแล้วแผ่นนี้ไง
ดูด้านนอกครับ อันนี้ก็เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่า อันนี้ผนังด้านนอกนะครับ เป็นไม้เก่าส่วนหนึ่ง แล้วนี่ก็เป็นไม้สักนะครับ ด้านนอก บางส่วน อันนี้ก็ไล่เก็บงานนะครับ นี่เป็นมุมด้านนอกนะครับ ด้านนอก เป็นไม้เก่า ลายไม้สวยงามมากครับท่านผู้ชม
ถุงมือ แกงหมู เก็บเต้าครึ่งนึง
การเก็บงานด้านบน เข้ามาดูด้านใน
โอ้ เห็นเล็กวะ
ครับฝ้าก็ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับฝ้าก็เป็นไม้สัก นะครับ ก็ค่อยๆเก็บงานกันไปนะครับ
เดี๋ยว2 วันก็มาถ่ายทำ ช้างอ้อยทำสี่
ตอนนี้ช่างอ้อยทำอะไรช่างตอนนี้
ตอนนี้ไอ้อ้อยกันอยู่
อยู่
บอกลูกน้องอยู่
บอกน้องอยู่คุมงานอยู่เนาะ
ทำงานอยู่เดี๋ยวช้างสี่ช้างอ้อยทำเอง
โอเค
เพราะมันช้างอื่นทำแล้วมันไม่ถูกใจ
ช่างข้างบนอย่ายิงอะไรมาทางนี้นะ โดน
ยิ
อ่อยคนเดียว
งปากช้างอ้อยช้างอ้อยไม่โดน
อ่อยคนเดียวไม่เกี่ยวกับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม
นี่ต่อลูกน้องมันทำ ได้ไปรับงานเองได้
นะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
แกตัดมาให้ยิงที
เก็บงาน ผนังด้านนอกนะครับ
แค่มือ
เป็นทีมช่างนะครับ ช่างไฟก็มานะครับของช่างเลิศครับนี่ติดต่องานได้เลยนะครับ งานแอร์งานไฟนะครับ ตอนนี้งานไม้กับ งานไฟก็ เดินไปพร้อมกัน เดี๋ยวไงก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับงานนี้งานละเอียดนิดนึงนะงานไม้ ก็สวยงามนะครับ ด้านนอกสวยๆ ก็ลุงเบิ้มนะครับ ช่างเบิ้มบ้านไม้ทรงไทย สุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ถ่ายทอด นะครับ วิชาให้กับ ช่างสิทธิ์นะครับ บ้านไม้ทรงไทย ครับ ก็ฝีมือ ผ่านมา นับไม่ถ้วนนะครับ กับงานบ้านไม้ทรงไทยนะครับ ก็เป็น งานไฟนะครับของช่างเลิศ วันนี้ก็มีช่าง นะครับ ช่างไฟมาด้วย นะครับ
สั่งซื้อแล้วที่